มื้อนี้อั่นมาซื้อกับข้าวโอ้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 มาซื้อกับข้าวมากับเฮียปั๊บ
Ja, mer money.
<laughs> มื้อ มื้อนี้พาอั่นเด็กน้อยมาซื้อกับข้าวเฮียปั๊บคนเดียว อันพี่ภูมิมันกับพี่เพชรอันพ่อพี่เพชรไปรับ ส่วนนั้นปุ๊บปั๊บนี่พ่อพี่ภูมิมีความกรุณาไปรับนะคะ เพราะว่าแม่ปู่จะมาซื้อผลไม้มาซื้อกับข้าวให้เด็กน้อย ก็เลย เขาก็เลยมีจิตเมตตาพามาแม่ดูขนมปังให้ปั๊บก่อนสิปั๊บเอาขนมปังอะไร นี่กับขนมปังแผนกขนมปัง
Vill du ha en banan, Boppa?
อ๋อ พอถามว่าสิเอากล้วยบ่ซั่นเด้ไหนปั๊บกินอันไหน อันนี้ไหมอันนี้ไหมฮะอันของโปรดเฮียปั๊บอันนี้เนาะอืมได้กล้วยกินฟรีพ่อเพิ่นไปเอาอันพ่ออันพี่ภูมิไปเอากล้วยมาให้เพราะว่าอันมันก็จะมีอยู่นี่มันจะมีกล้วยให้สำหรับเด็กน้อยเห็นไหมคะให้สำหรับเด็กๆกินฟรีนะคะกล้วยอยู่นี่เขาก็ขายเป็นโลเด็กพวกนี้กินกล้วยพอๆกับให้ให้ให้เกลือลิงเลยค่ะพอๆกันกับให้ลิงกินเลยสุกน้ำบ่ท่านไม่หวีไหนลูกโลเท่าไหร่โลละสิบเจ็ดโลสิบเจ็ดถือไว้ให้มาม่าก่อนดิปุ๊บเสร็จแล้วก็จะไปดูแอปเปิลสิลูกแอปเปิลเด็กๆชอบกินแอปเปิลสีนี้นะคะป๊าป๊าไปไหน
Pappa.
อ๋อ ซื้ออย่างละนิดอย่างละหน่อยต่ออาทิตย์นะคะเด็กน้อยซุมนี้เลิกโรงเรียนมาก็พากันกิน กินผลไม้ก่อน อุ้ยแอปเปิลแดงน่ากินจังเลยอะลูก ทำไมเราไม่เห็นตรงนี้อ๋ออีก แผนกผักผลไม้อยู่ทางนี้ ดูแพรร่อนก่อนสิลูก แพรร่อนนะ ครับลูก ครับ อันนี้ลูกแพร แพรร่อนบ้านเฮากับลูกแพรค่ะ อืม อันนี้ถูกดีลูกเล็กๆปอกกินง่ายไป ผลไม้ ดูซิมีอะไรน่ากินอีกลูก เป้ากีวีไหม กีวีแบบขนนี่ปุ๊บปั๊บบ่กิน ที่มันมีขนจังจ้ะปั๊บไม่ชอบปั๊บต้องกินแบบ ที่มันไร้ขน เห็นว่ากินทุกอย่างปั๊บก็มีบางอย่างที่ปั๊บก็เลือกกินนะเมื่อหลับกล้วยแป๊บเดียว กล้วยเป็นหน่วยเมื่อหลับแป๊บเดียว อืม ขนมปัง ไปซื้ออะไรอีกเหรอลูก เดี๋ยวแม่ไปดูสิ มีอะไรซื้อไปอีกไหม ไปดูแตงกวากันดีกว่าลูกไป ดูแตงกวาก่อนสิ โอ้ แตงสองหน่วยสิบห้า สองหน่วยสิบห้าเขาก็จัดเลยตัว อัน หน่วยละเจ็ด สองลูกสิบห้ามันก็บ่ได้ต่างกันปานใด อืม ใช่ เจอหมู่เคยเรียนนำกัน เอ้ยเคยอั่น ฝึกงานนำกัน อะไรอีกปั๊บเอ้ย หึ ไหนดูก่อนซิซื้ออะไรอีก อันนี้นะคะป้าลิลลี่ อันนี้ฝากถึงป้าลิลลี่นะคะ นี่ค่ะ หมากมันจะเป็นหนังสือบ่ค่ะ หมากหมากที่ป้าลิลลี่โชว์มื้อนั้นนะคะ ถามมา จะเป็น เขาจะขายเป็นกระจุกจังซี้ อืม
En till. En till bara. En till.
โฟกะหันอ๋อคันแช่
Svarar ju inte.
เออเออเออ พอถามว่าสิเอาอีกบ่ซั่นเด้ ของเต็มปากอยู่ ตอบบ่ได้ บักม่วงแพงแต่นาย นะคะเชดดา โอ้สตรอเบอรี่ ครับ อ๋อ ไปเสร็จละ แถวนี้ก็มีแผนกอ่ะอันพวกเครื่องปรุงไทยก็มีค่ะห้างนี้เริ่มมีขายละ เดี๋ยวไปจ่ายตังค์กันดีกว่าลูก อะไรปั๊บจออะไร หึ
Kom.
ฮะ
Kom.
คำไปล่ะ
Kom. Kom.
ไปจ่ายตังค์กันดีกว่าไปแผนกชิป แผนกมันฝรั่งทอด นี่ก็จะเป็นพวก ลูกอมช็อกโกแลตแผนกฝั่งนี้นะคะ ไปไปหาเบิ่งเคาน์เตอร์เนี่ยก็มันก็สิ มันก็สิมีแยกเคาน์เตอร์อืม จ่ายบัตรกับจ่ายเงินสด เพื่อความไว ต้องเข้าให้ถูกช่องนะคะ เดี๋ยวแม่ปูเอาของขึ้นกันนะคะ แป๊บหนึ่งก่อนนะ เฮ้ย จ่ายจบ ค่ะ จ่ายผ่านมีเงินในบัญชี <laughs> ลุ่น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  เก็บของเข้าตู้กัน เสร็จละเดี๋ยวเอารถเข็นไปจอด รถเข็นมันก็จะมีอันอันเนี้ยค่ะ เหรียญสิบกับเหรียญห้าอัน เวลาเข้าไปอันเขาจะเอาไปเก็บเขาจะเอาเหรียญคืนเขาการไปต่อ เอาไปต่อใส่รถ ไปไปต่อใส่
Hur är det med dig tjej?
อ๋อเรียบร้อย
Är bra?
อ๋อดื้อเด้อ
Är du hög? Ja, det är bra.
อ๋อ jag, ja, jag stod, uh, slutar på Högbo men jag börjar på kurs D på S F I.
Studera hit och dit. Perfekt, grattis!
Ja, ja tack.
Hej, bebis!
Hej! Den lilla. Ja, du där, du fortfarande studerar hårt?
Uh, jag är i Miroi. Jag studerar som undersköterska.
Ja.
Jag väntar på min validering som sjuksköterska. Jag vill studera som sjuksköterska.
Åh.
Men det är okej.
Ja,
Det ska gå.
kämpa. Det är bra.
Ja, jag måste kämpa. Lycka till!
Ja, lycka till då. Ja, detsamma. เจอหมูแม่ปูฮอดไซละค่ะ บอกเหรียญอ๋อเหรียญอัน เวลาเราไปต่อ เวลาเราเอาไปต่อต่อคิวต่อแถวมันนะคะเอาไปเก็บ แล้วเราก็สิอัน อันมันก็สิมีจั่งซี้ไว้คันข้างหน้ามันก็สิมีจั่งซี้ไว้ แล้วเราไปเสียบดากมันปุ๊บ แล้วก็สอดเข้าช่องตรงนี้ ช่องต่อค่ะ มันก็สิดันเหรียญเหรียญเหรียญมาคืนเราหนาวนะลูกนะ เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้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 เนี่ยค่ะ ดันมันเข้าไป แล้วก็จะมีไอตัวสายตัวเนี้ย เสียบเข้ารู เสียบเข้ารูปุ๊บ เหรียญเขาก็สิเด้งออกมาเขาก็เอาได้ จบการซื้อของ